คติชีวิตจากชาดก สมเด็จพระวรรณรัตน์ จุล พรหมคุตโต วัดบวรนิเวศวิหาร เรื่องสมันทอง ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาสมันชื่อโรหณะ มีลักษณะงดงามมาก มีขนกายสีเหลือง เสมือนทองคำ มีน้องร่วมท้องเดียวกันสองตัว น้องถัดไปเป็นสมันตัวผู้ชื่อจิตตะ และน้องสุดท้องเป็นนางสมันชื่อสุตตนา ทั้งสามได้ช่วยกันหากินเลี้ยงมารดาบิดา ซึ่งแก่ชราหากินไม่ไหว และตาบอดทั้งสองด้วย พญาสมันโรหณะได้รับยกย่องเป็นนายฝูง ปกครองบริวารเนื้อเป็นจำนวนมาก หากินอยู่ในบริเวณสระชื่อโรหณะ ด้วยความผาสุกตลอดมา ครั้งนั้นพระนางเทวีมเหสี พระเจ้ากรุงพาราณสีสุบินไปว่า ได้มีพญาสมันทองเข้ามาทางพระแก่ห้องบรรทม ยืนอยู่บนพระแท่นแสดงธรรมด้วยเสียงไพเราะจับใจ พระนางเสด็จเข้าไปใกล้เพื่อสวมกอด พญาสมันก็หายไป พระนางจึงร้องให้สนมช่วยกันจับ เสียงร้องของพระนางได้ดังไปถึงห้องสนม จึงพากันมาห้องพระบรรทม พระนางตกพระทัยตื่นขึ้น จึงเล่าสุบินให้สนมฟัง แล้วทูลแก่พระเจ้าพาราณสีเพื่อขอให้รับสั่งหาสมันทองมาให้จงได้ พระเจ้าพาราณสีเรียกประชุมมุขอำมาตย์ราชมนตรี แล้วรับสั่งถามว่า มุขมนตรีทั้งหลาย มเหสีของเราฝันเห็นสมันทองมาแสดงธรรมถึงห้องบรรทม ขณะนี้พระนางมีจิตผูกพัน ใคร่ได้สมันนั้นมาเลี้ยงไว้ ธรรมดาความฝันอาจเกิดได้เพราะเหตุสี่อย่างคือ ปุพพนิมิต จิตตนิวรณ์ เทพสังหรณ์ หรืออาหารให้โทษ ความฝันของพระนางอาจเป็นด้วยเทพสังหรณ์ เพื่อให้แสวงหาสมันทองก็ได้ มีใครเคยได้ยิน หรือพบเห็นสมันทองมาบ้างหรือไม่ ราชมนตรีต่างกราบทูลพร้อมกัน ให้เรียกประชุมพรานป่าทั่วราชอาณาจักรแล้วถามดู พระราชาจึงเรียกประชุมพรานป่าทุกคน และตรัสถามว่ามีใครเคยได้เห็นหรือได้ยินสมันทองที่ใดบ้างหรือ บุตรพรานป่าคนหนึ่งกราบทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าพระบาท ข้าพระองค์เป็นบุตรเนสาทพราน บิดาเคยท่องเที่ยวไปในป่าหิมพานต์และเล่าให้ฟังว่าบริเวณสระชื่อโหรณะมีสมันทองตัวหนึ่ง มีลักษณะตรงกับที่พระนางตรัสทุกประการพระเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าจงไปจับมาให้เราจงได้ แล้วจะปูนบำเหน็จรางวัลให้คุ้มเหนื่อยทีเดียว บุตรเนสาทพราน รับพระราชโองการว่าขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ถ้าข้าพระองค์จะนำตัวพญาสมันทองมาไม่ได้ ก็จักนำหนังหรือไม่ก็ขนมาถวายให้จงได้พระเจ้าค่ะ ว่าแล้วถวายบังคมลากลับไปเตรียมเสบียงอาหารที่บ้านของตน มุ่งหน้าไปยังหิมวันตประเทศ ตรงไปยังสระโรหณะที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ พิจารณาหาที่ที่เหมาะสมแล้ว วางบ่วงเชือกดักไว้แล้ว กลับไปยังที่พักของตน วันรุ่งขึ้น พระมหาสัตว์พร้อมบริวารหมู่ใหญ่ เที่ยวหาอาหารกินจนอิ่มแล้ว ก็ลงสระเพื่อดื่มน้ำ เหยียบบ่วงนายพรานเข้า บ่วงรัดขาไว้แน่น พญาสมันทอง พยายามใช้กำลังกระตุกอย่างแรงถึง3 ครั้ง ก็ไม่หลุด เชือกยิ่งรัดฝังจมในเนื้อจดกระดูก ไม่สามารถดิ้นต่อไปอีก ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ครั้นจะร้องก็เกรงว่าพวกญาติจะพากันตกใจ และวิ่งหนีไปก่อน จึงได้ดื่มน้ำ รอจนกว่าพวกญาติดื่มน้ำเสร็จแล้ว จึงร้องขึ้นว่า เราได้ติดบ่วงเสียแล้ว โบราณว่า เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหน่งหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากฝีไข้ยากแท้จักหา ก็สมจริงดังคำโบราณว่า เนื้อสมันบริวารเมื่อได้ยินเสียงร้อง และรู้ว่าพญาสมันติดบ่วง อันตรายกำลังอยู่ใกล้ตัวจึงพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด ไม่มีใครเหลียวหลังมาดูเลย พากันแตกหนีไปเป็นสามพวก จิตตมฤคผู้น้องไม่เห็นพระโพธิสัตว์อยู่ในฝูงเนื้อที่วิ่งไปจึงคิดว่า สมันตัวติดบ่วงนั้นอาจเป็นพี่ชายของเราก็ได้ จึงวิ่งย้อนกลับไปเห็นพี่ชายติดบ่วงอยู่ จึงเข้าหาทางช่วย สมันโพธิสัตว์เห็นน้องชายกลับมา กลัวว่าอันตรายอาจเกิดแก่น้องอีกจึงกล่าวว่าน้องเอ๋ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอย่าห่วงพี่เลย หนีเอาตัวรอดไปเถิด หากเจ้ายังมีชีวิตอยู่จะได้ปกครองหมู่สมันและเลี้ยงพ่อแม่ต่อไป พี่โรหณะ จิตตสมันกล่าวทั้งน้ำตา แม้จะมีใครมาฉุดคร่าหรือแหวะเอาดวงใจไปจากน้อง ถ้ายังรู้สึกตัวอยู่ก็จะไม่ยอมไปจากพี่เด็ดขาด โรหณะจึงเตือนว่า น้องเอ้ย ถึงเจ้าจะยืนอยู่ต่อไป ก็ช่วยให้พี่พ้นมือพรานไม่ได้ และจะต้องพลอยตายไปด้วยเท่ากับช่วยเพิ่มมังสาหารให้แก่พราน มารดาบิดาเล่าก็ตาบอดทั้งสองท่าน ถ้าขาดผู้ดูแลก็คงอดตาย อย่าอยู่เลยน้อง รีบหนีไปเสียโดยเร็วเถิด ฉันไม่ยอมไป จิตตะยืนกราน ถึงใครจะมาฉุดคร่าไปก็ไม่ยอม ฉันทิ้งพี่ไปไม่ได้ดอก ขอทิ้งชีวิตไว้กับพี่ที่นี่แหละ ครั้นกล่าวดังนั้นแล้วได้ยืนเคียงข้างพระโพธิสัตว์อยู่ไม่ยอมห่าง ส่วนนางสุตตนาน้องสาวพญาสมันอีกตัวหนึ่งวิ่งหนีรวมไปกับหมู่เนื้อได้พักหนึ่ง จึงนึกถึงพี่ชายทั้งสอง ไม่เห็นอยู่ในหมู่เนื้อ ก็สงสัยว่าเนื้อตัวที่ติดบ่วงอาจเป็นพี่ชายตัวใดตัวหนึ่ง จึงวิ่งกลับไปที่เดิม เห็นพี่ทั้งสองยืนอยู่ที่บ่วงจึงวิ่งเข้าไปใช้ศีรษะสีพระโพธิสัตว์ แสดงความรักและห่วงใย พญาสมันจึงปลอบใจและสอนว่า น้องเอ้ย เจ้าเป็นเพศมีขวัญอ่อนไม่ควรย้อนมาเลย หนีไปเร็วเถิดน้อง อย่าห่วงพี่เลย เจ้าจงร่วมสุขสำราญต่อไปกับฝูงเนื้อเถิด มารดาบิดารู้ว่าเราตายกันหมดคงเศร้าโศกผายผอมตายไปในที่สุด จงเห็นแก่พ่อแม่เถิด นางสุตนากล่าวว่าพี่จ๋า แม้ว่าน้องจะตายไปในที่นี้ก็มิเสียดายชีวิต ถ้าปล่อยให้พี่จากไปทั้งเป็นนั้น น้องทนไม่ได้ ขอยอมตายไปกับพี่ด้วย ว่าแล้วก็ยืนเคียงข้างโดยไม่ยอมห่าง ฝ่ายนายพรานเห็นฝูงเนื้อหนีกระเจิงไป และได้ยินเสียงร้องก็เข้าใจว่าพญาสมันคงติดบ่วงแล้ว จึงโจงกระเบนให้ทะมัดทะแมงคว้าหอกแล้วรีบไปยังที่ดักบ่วงทันที พญาเนื้อโพธิสัตว์เห็นพรานเดินมาจึงเตือนน้องทั้งสองว่าน้องเอ้ย รีบหนีไปโดยเร็วก่อนพรานจะมาถึงโน่น พรานกำลังถือหอกมุ่งตรงมาแล้ว จิตตมฤคมิได้หวาดหวั่นแต่อย่างใด นอนแนบกายชิดกับพี่ชายไม่ยอมห่าง ส่วนนางสุตนามีภาวะเป็นเพศขวัญอ่อน ไม่สามารถทนต่อเหตุการณ์ได้จึงวิ่งหนีไปหน่อยหนึ่ง แล้วหวนคิดว่า เราจะปล่อยให้พี่ชายตายอย่างนี้ไม่ควรเลย จึงเดินกลับมายืนรวมกับพี่ชายรอความตายอยู่ด้วยความอกสั่นขวัญแขวน บุตรเนสาทพรานเห็นสามสัตว์รวมกันอยู่ก็นึกสงสัยว่า พญาสมันทองติดบ่วงเพียงตัวเดียว สมันสองตัวมิได้ติดบ่วงแต่ก็ไม่ยอมจาก คงเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันไม่ยอมทิ้งกันเมื่อยามยาก นับว่ามีคุณธรรมน่าบูชายิ่งนัก ถ้าเราทำอันตรายแก่พญาเนื้อผู้ทรงธรรม เพราะความเห็นแก่ตัวคงถูกธรรมชาติลงโทษในภายหลัง ครั้นคิดดังนั้นแล้วก็มีใจอ่อน เอ่ยถามพญาสมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ดูกรพญาสมันทอง สมันสองตัวไม่ได้ติดบ่วงแต่ไม่ยอมหนีไป ยอมสละชีวิตร่วมกับท่านสองตัวนี้เป็นอะไรกับท่านหรือ พญาเนื้อจึงตอบว่า ท่านพรานสมันทั้งสองนี้เป็นน้องร่วมท้องเดียวกันกับข้าพเจ้า ไม่ยอมทิ้งข้าพเจ้า ก็เพราะความรักจากสายเลือด ท่านจงจับข้าพเจ้าไปทั้งสามเถิด พรานได้ฟังก็ยิ่งใจอ่อน จิตตมฤคเห็นดังนั้นจึงกล่าวต่อว่า ท่านพรานพี่ชายข้าพเจ้ามิใช่เนื้อธรรมดาเป็นราชาแห่งเนื้อหมู่ใหญ่ มีอัธยาศัยงามด้วยศีลและมารยาท ใจเปี่ยมด้วยคุณธรรม กำลังเลี้ยงบิดามารดาซึ่งตาบอดทั้งสองท่าน ถ้าท่านฆ่าพญาเนื้อก็เท่ากับได้ฆ่าครอบครัวเราทั้งห้า แต่ถ้าท่าน ให้ชีวิตก็เท่ากับ ให้ชีวิตเป็นทานถึงห้าชีวิต ได้โปรดปล่อยพวกข้าพเจ้าไปเถิด พรานยิ่งสงสารและเลื่อมใสในคุณธรรม จึงปลอบโยนว่าข้าพเจ้าเองก็รักพี่น้องและพ่อแม่เช่นกัน จึงไม่สามารถทำอันตรายแก่ท่านและพ่อแม่ได้ ถ้าข้าพเจ้าทำอันตรายแก่ท่านผู้มีคุณธรรมป่านนี้ด้วย เห็นแก่ตัว ฟ้าดินคงไม่ยกโทษให้ ขอท่านจงเบาใจเถิด ข้าพเจ้าจะปล่อยท่านไปณ บัดนี้ ครั้นกล่าวดังนั้นแล้วก็ค่อยๆประจง แก้บ่วงออกจากขาพระโพธิสัตว์แล้วอุ้มไป ชำระเลือดณสระน้ำหาสมุนไพรมาใส่ให้ แผลสมานติดกันสนิทเหมือนดังเดิม จิตตมฤคเห็นดังนั้นก็เกิดปีติโสมนัสใจ กล่าวกับนายพรานว่าข้าแต่ท่านพราน ข้าพเจ้าเห็นพญามฤคราชปลอดภัยแล้วเกิดความชื่นชมโสมนัสยิ่ง ขอความโสมนัสนี้จงมีแก่ท่านและวงญาติด้วยเถิด พญาสมันนึกในใจว่าพรานนี้ดักเราด้วยบ่วงกว่าจะได้ก็ทั้งยาก ครั้นได้ทั้งสามเนื้อยังปล่อยเราไป คงมีอะไรแฝงอยู่ จึงถามว่า ท่านพราน ท่านมาจับข้าพเจ้าคราวนี้เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองหรือผู้อื่น พรานตอบว่า ท่านพญาเนื้อที่ข้าพเจ้าจับท่านนี้ ก็เพราะเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าอยู่หัว พระเทวีได้สุบินว่าได้ฟังธรรมจากท่าน ครั้นตื่นขึ้นไม่เห็นก็เกิดระทมพระทัยถึงประชวร จึงมีพระราชโองการให้จับท่านไปเพื่อแสดงธรรมแก่พระเทวี ข้าพเจ้าจึงต้องดั้นด้นป่ามาถึงนี่ ถ้าเช่นนั้นท่านปล่อยข้าพเจ้าไป จะมิเป็นการทำลายตัวเองหรือ ข้าพเจ้าจะไปกับท่านจนถึงพระราชสำนัก เพื่อแสดงธรรมแก่พระเทวีเอง อย่าเลยท่านพญามฤคนายพรานปฏิเสธ ธรรมดาถิ่นมนุษย์มีอันตรายรอบด้าน ข้าพเจ้าเองพอใจในความเป็นพรานมากกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ มีความสุขมาก เชิญท่านไปตามสบายเถิด พระโพธิสัตว์คิดว่าเราควรให้พรานปลอดภัยจากพระราชา และได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตามสมควรจึงกล่าวว่า ท่านพราน เอามือลูบหลังข้าพเจ้าเถิด พรานจึงเอามือลูบหลังพระโพธิสัตว์ ทันใดนั้นขนซึ่งมีสีเสมือนทองคำก็หลุดติดมือมากำหนึ่ง พรานจึงถามพญาสมันว่า ข้าพเจ้าทำอย่างไรกับขนนี้ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า สหายเอ้ย ท่านจงนำขนนี้ไปถวายพระราชาและพระเทวี แล้วทูลว่านี่เป็นขนพญาสมันทอง แล้วกล่าวธรรมกถาแก่พระเทวีแทนเราเถิด พระองค์จะทรงพอพระทัย กล่าวแล้วก็สอนธรรมในหัวข้อว่าควรประพฤติธรรมให้สุจริตแก่นายพรานจนสิ้นความแล้วให้รับเบญจศีลตลอดไป นายพรานได้ความปลื้มปีติใจที่ได้ให้ชีวิตเป็นทาน จึงตั้งพระโพธิสัตว์ในฐานะอาจารย์ แล้วนำใบบัวมาห่อขนทองกลับไปยังราชสำนัก ฝ่ายพญาเนื้อและพี่น้องสองตามไปส่งถึงชายป่า กลับมายังสำนักบิดามารดาของตน มารดาทราบดังนั้นจึงถามด้วยความดีใจว่า พ่อโรหณะ ได้ข่าวว่าเจ้าติดบ่วงพรานป่า น่าจะถึงอันตราย เจ้ารอดพ้นมาได้อย่างไรเล่า พญาสมันจึงตอบว่า แม่จ๋า ที่ลูกรอดตายมาคราวนี้ ก็ด้วยความดีที่จิตตะและสุตตนา กล่าววาจาไพเราะหู ดูดดื่มใจ วาจาภาษิตนั้น ได้ช่วยแก้ไขลูกจากบ่วงนายพรานได้ นับว่าน้องทั้งสองได้ช่วยชีวิตลูกไว้ สาธุพรานได้ปล่อยลูกเราให้ปลอดภัย ได้ชื่นชมกันระหว่างพ่อลูก ฉันใด ขอพรานจงไปพบครอบครัว และรื่นเริงบันเทิงกับลูกๆเช่นเดียวกันเถิด ฝ่ายพรานออกจากป่าแล้วมุ่งตรงไปสู่ราชสำนัก ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรข้างหนึ่ง พระราชาตรัสถามว่าว่าไงพ่อพราน เจ้าบอกว่าถ้าไม่ได้ตัวก็จะเอาเนื้อหนัง ถ้าไม่ได้เนื้อหนังจะเอาขนมา แต่เหตุไรจึงไม่ได้อะไรมาสักอย่าง เจ้าจะว่าอย่างไรเล่า พรานกราบทูลว่าขอเดชะมหาราช เนื้อนั้นได้มาติดบ่วงถึงมือข้าพระพุทธเจ้าแล้ว แต่มีเนื้ออีกสองตัวเป็นพี่น้องร่วมท้องกันมิได้ติดบ่วง มายืนเคียงขนาบข้างพญาเนื้ออยู่ ข้าพระพุทธเจ้าเกิดความสังเวชขนพองสยองเกล้าว่าถ้าจะฆ่าพญาเนื้อเสียแล้วฟ้าดินคงไม่ยกโทษให้ ข้าพระพุทธเจ้าจึงทำอะไรไม่ได้ ปล่อยกลับไปดังเดิมพระเจ้าข้า พระราชาจึงตรัสถามว่าดูกรพราน เธอลองเล่ารูปร่างลักษณะและคุณธรรมของพญาเนื้อนั้นสิ เรามีความกระหายใคร่รู้ยิ่งนัก เนื้อนั้นมีขนสีเหลือง เรียบสะอาดเหมือนสีทองคำ มีเขาขาว ยาว เท้าสีแดงในตาใสหมดจดสวยงามนัก เลี้ยงบิดามารดาตาบอดอยู่ ช่างมีคุณธรรมสูงส่งกว่ามนุษย์บางคนเสียอีก ถ้าข้าพระพุทธเจ้าฆ่าเสีย ก็เท่ากับฆ่าเนื้อถึงห้าเนื้อ จึงทำไม่ลง สุดแต่จะทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะ เปิดห่อใบบัวแล้วกราบทูลเพิ่มเติมว่า พญาเนื้อยังมอบขนมาถวายพระองค์ พร้อมกับข้อธรรมที่จะนำมาถวายพระเทวีด้วยพระคาถาธรรมจรรยา 10 คาถา จะรับสั่งประการใดก็สุดแต่จะโปรดพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งให้จัดหาธรรมาสน์วิจิตร เชิญพรานให้ขึ้นไปบนธรรมาสน์แล้วแสดงธรรมถวายพระเทวี นายพรานจึงแสดงธรรมตามเค้าความที่พญาสมันทองแสดงไว้โดยใจความว่า ขอเดชะพญามิคราช แสดงคุณธรรมที่พระองค์ควรปฏิบัติ 10 คาถาว่า พระราชาผู้ทรงธรรมควรอนุเคราะห์หมู่ชน 8 จำพวกคือ มารดา บิดา โอรสและชายา มิตรอำมาตย์ราชมนตรี เสนาและพาหนะ พสกนิกรไม่เลือกชั้นวรรณะ แว่นแคว้นทั่วอาณาเขต สมณพราหมณ์ผู้ทรงศีล หมู่สัตว์ทั่วไป เทพยดาทั้งหลาย ปฏิบัติในราชธรรมจรรยา เมื่อปฏิบัติอยู่ในชนเหล่านี้แล้ว ย่อมประสบความสุขชั่วกาลนาน เมื่อแสดงธรรมจบแล้ว พระราชาทรงเลื่อมใสให้เครื่องบรรณาการแก่เนสาทพรานเป็นอันมาก ประกาศให้อภัยแก่เนื้อสมันทั่วราชอาณาจักร ทรงตั้งพระองค์อยู่ในราชธรรม จนถึงกาลอวสานแห่งชีวิต ชาดกเรื่องนี้มีคติสอนว่า อันการปฏิบัติธรรมะนั้น ย่อมดลบันดาลให้เกิดความปลอดภัยได้อย่างอัศจรรย์ ดังคำภาษิตที่ทางศาสนาสอนว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อันแสดงว่าผู้ปฏิบัติเคร่งอยู่ในหลักศีลธรรมนั้น ธรรมะย่อมคุ้มกันรักษาให้คลาดแคล้วภัยพิบัติ อุปัทวันตรายตลอดไป ดูตัวอย่างเช่นสมันสามพี่น้อง มั่นอยู่ในคุณธรรม คือความกตัญญูต่อบิดามารดา รักพี่น้องด้วยใจจริง ไม่ละทิ้งเมื่อยามทุกข์ยาก แม้ชีวิตก็ยอมเสียสละได้ ด้วยเดชแห่งการประพฤติธรรมะ จึงรอดจากอันตรายจากนายพราน จึงควรถือเป็นคติธรรมประจำใจว่า ผู้มั่นอยู่ในกตัญญูกตเวทีในบิดามารดา ย่อมประสบความสวัสดีตลอดไป โรหณมิคชาดก อรรถกถาขุททกนิกายชาดก วีสตินิบาต เล่ม 34 หน้า 54